สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะครูก็จะนำเสนอเรื่องการเท่ากัน กับการเทียบเท่ากันของเซตนะคะ เรามาดูเลยนะคะว่าการเท่ากัน หรือการเทียบเท่ากันของเซตนี้มันต่างกันอย่างไรนะคะ อันแรกเลยนะคะเรามาดูการเท่ากันของเซต2เซตนะคะ เซต2เซตจะเท่ากันก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวเหมือนกัน นะคะมีสมาชิกเหมือนกันทุกตัวเลยระหว่างเซตทั้ง2เซตนั้นนะคะโดยที่สมาชิกในเซตนี้อาจจะเรียงลำดับแตกต่างกันก็ได้นะคะ หรือว่าสมาชิกที่ซ้ำกันเนี่ยให้เรานับเป็นสมาชิก ตัวเดิมตัวเดียวนะคะจะไม่นับเป็นสมาชิกตัวใหม่ อย่างเช่นเซต1 2 3มันก็จะเท่ากับเซต1 2 3นะคะ เซต1 1 2 2 1 3ก็จะมี ค่าเท่ากับเซต3 2 1 2 1ซึ่ง จะเห็นว่าตัวอย่างตรงนี้นะคะอย่างเช่นอันแรกเนี่ยก็คือ1 1มี1 3ตัว นะคะเพราะฉะนั้นไอ้1 3ตัวนี้น่ะเราก็จะ จัดให้มันเป็นตัวเดียว ก็คือสมาชิกตัวเดียวกันนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ1ซ้ำกัน ก็จะนับเป็นสมาชิก1ตัว ต่อไปนะคะ2 2นี่2ซ้ำกัน อันนี้ก็2ซ้ำกัน เราก็จะนับเป็นสมาชิก ตัวเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ3 3มีตัวเดียว ก็จะเป็น3เพราะฉะนั้นทั้ง3เซตเนี้ยมันเท่ากัน การที่เซต จะเท่ากันก็ต่อเมื่อมีสมาชิกเหมือนกันทุกตัวนะคะ ต่อไปเซต3 5 7 9เท่ากับเซต5 9 3 7อันนี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่าสมาชิกทุกตัวเนี่ย มัน เหมือนกันนะคะเพียงแค่ว่ามันเรียงลำดับต่างกันแค่นั้นนะคะ3อันนี้ก็มี3เหมือนกัน เซตนี้มี5เซตนี้ก็มี5เหมือนกัน มี7 7เหมือนกันแล้วก็มี9เป็นสมาชิกเหมือนกัน เพียงแค่เรียงต่างกัน เพราะฉะนั้นนะคะเซต3 5 7 9ย่อมเท่ากับเซต5 9 3 7นะคะ ต่อไปนะคะเซตของ x โดยที่ 3x ลบ5เท่ากับ16เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะคะนักเรียน จากตรงนี้นะคะ จากเซตนี้ เราเอามาขยายดูซินะคะ เซตของ x โดยที่ 3x ลบ5เท่ากับ 16 นะคะ 3x ลบ5เท่ากับ 16 เรามาแก้สมการหาค่า x กันนะคะ จะได้ 3x เท่ากับ 16 บวก 5 3x เท่ากับ 21 เพราะฉะนั้น x เท่ากับ 21 หารด้วย 3 นั่นก็คือ x เท่ากับ 7 นี่คือเซตแรก ต่อไปเซตของ x เป็นสมาชิกของจำนวนนับ มานี่ละกันนะคะ โดยที่ x กำลังสองเท่ากับ 49 เพราะฉะนั้นจำนวนที่ยกกำลังสองเราได้ 49 นะคะ ก็คือ x เท่ากับ 7 กับลบ 7 ใช่ไหมคะ แต่อย่าลืมว่าเขาบอกว่า x เป็นสมาชิกของ n ซึ่ง n ก็คือจำนวนนับ เพราะฉะนั้น x เท่ากับ 7 กับลบ 7 ที่เป็นจำนวนนับก็คือ 7 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ x เท่ากับ 7 ซึ่งเราจะเห็นว่า 2 เซตนี้มันทำไมกัน ค่า x มันมีค่าเท่ากัน เราก็เลยบอกได้ว่า 2 เซตนี้มันเป็นเซตที่เท่ากันได้นะคะ ต่อไปนะคะ เซตของเซต1 2 กับเซต2 3 อันนี้ก็เป็นเซตที่เท่ากันเช่นกันนะคะ มันอาจจะสลับที่กันอยู่นะคะนี่สมาชิกตัวที่1เซต1 2 อันนี้เซต2 1 อันเดียวกันนะคะ ขอแก้ไขนิดนึงนะคะ ตรงนี้คือเครื่องหมายคอมมาลืมใส่นะคะ ลืมใส่ ต่อไปเซต2 3 สมาชิกตัวที่2 กับเซต3 2 ก็คือสมาชิกตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้น2เซตนี้จึงเท่ากันนะคะ แต่ว่าเซต1 2 3 4 กับเซต2 3 4 5 ไม่เท่ากัน เพราะว่าเซต1 2 3 4 มี1นะคะ แต่เซตนี้ไม่มี1เซตข้างหลังไม่มี1เพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่ามันไม่เท่ากันนะคะ เซตของ0เนี่ย อันนี้มีสมาชิก1ตัวคือ0ไม่เท่ากับเซตว่าง เพราะว่าเซตว่างไม่มีสมาชิกอยู่ในนั้นเลยนะคะ เซตของ1นี่คือมี1เป็นสมาชิก ส่วนเซตข้างหลังก็คือมีเซต1เป็นสมาชิก ซึ่งสมาชิกมันไม่ใช่ตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่ามันไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เซต2เซตจะเท่ากันนะคะ ก็คือมีสมาชิกทุกตัวเหมือนกัน เราถึงจะบอกว่ามันเท่ากันได้นะคะ ต่อไปนักเรียนก็จะไปเห็นคำว่าเทียบเท่า เซตที่เทียบเท่า มันต่างกันยังไงกับเซตที่เท่ากัน นะคะ ต่างกันยังไงระหว่างเทียบเท่ากับเท่ากันนะคะ เซต A เทียบเท่ากับ B A เทียบเท่ากับ B เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะคะ A เทียบเท่า B นะคะ ก็คือลูกศรมีหัวสองข้างนะคะ ในกรณีที่มันเป็นเซตจำกัด การที่เซต2เซตจะเทียบเท่ากัน นั่นก็คือมีจำนวนสมาชิกเท่ากัน มีจำนวนสมาชิกเท่ากัน อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ ขอแค่มีจำนวนสมาชิกเท่ากัน เราก็เรียกเซต2เซตนั้นว่ามันเทียบเท่ากัน นะคะ แต่ถ้าบังเอิญว่ามันมีจำนวนสมาชิกเท่ากันด้วย แล้วก็เป็นตัวเดียวกันด้วยนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นเซตที่เท่ากัน แต่ถ้ามีจำนวนสมาชิกเท่ากัน แต่ว่าสมาชิกแต่ละตัวไม่เหมือนกัน เราเรียกว่ามันเป็นเซตที่เทียบเท่ากัน นะคะ อย่างเช่นอะไร เซต1 2 3 มันเทียบเท่านะคะ ใช้สัญลักษณ์ว่าเทียบเท่ากับเซต A B C ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าเซต1 2 3 มีสมาชิก 3 ตัว อันนี้มีสมาชิก 3 ตัว ใช่ไหมคะ เซต A B C ก็มีสมาชิก 3 ตัว เพราะฉะนั้น 2 เซตนี้มีจำนวนสมาชิกเท่ากัน เราจึงบอกว่ามันเทียบเท่ากัน นะคะ ต่อไปเซต1 5 6 8 9 มีสมาชิก 5 ตัว นะคะ เซตกขคงจก็มีสมาชิก 5 ตัว เพราะฉะนั้น 2 เซตนี้สมาชิกไม่เหมือนกันทุกตัว นะคะ แต่มีจำนวนสมาชิกเท่ากันคือ 5 ตัวเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจึงใช้สัญลักษณ์เทียบเท่า นะคะ ต่อไปนะคะ เซตของ x โดยที่ x กำลังสองเท่ากับ 1 นะคะ x ยกกำลังสองเท่ากับ 1เรามาแปลงเซตนี้นะคะ x กำลังสองเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้น x ก็คืออะไร จำนวนที่ยกกำลังสองแล้วเป็น 1 ก็คือ 1 กับลบ 1 เพราะฉะนั้นเซตนี้ก็คือเซตของ 1 กับลบ 1 มีจำนวนสมาชิก 2 ตัว เซต10 กับ 11 ก็มีจำนวนสมาชิก 2 ตัว เพราะฉะนั้น สมาชิกไม่เหมือนกัน เราก็เลยใช้สัญลักษณ์ก็คือการเทียบเท่านะคะ ต่อไปนะคะเซตของ1 1นี่คือสมาชิกตัวที่1นะคะ แล้วก็เซต1 2 3 นี่คือสมาชิกตัวที่2นะคะ ส่วนเซตข้างหลังก็คือเซต1มีสมาชิกเป็นเซต1กับเซต2อันนี้ก็มีสมาชิก2ตัว เพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าเซต2เซตนี้มันเทียบเท่ากัน ต่อไปนะคะเซต1 2 3นี้มีสมาชิก มี1เป็นสมาชิก2เป็นสมาชิก3เป็นสมาชิกมีสมาชิก3ตัว นะคะแต่เซตข้างหลังคือเซต1 2เป็นสมาชิกแล้วก็3เป็นสมาชิกเพราะฉะนั้นอันนี้มี สมาชิก2ตัวอันนี้มี2ตัว นี่มี3ตัว จะเห็นว่าจำนวนสมาชิกของเซตมันไม่เท่ากัน นะคะเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่ามันเทียบเท่าไม่ได้เราก็เลยบอกว่ามันไม่เทียบเท่าไม่เทียบเท่าด้วยแล้วก็ไม่เท่ากับด้วยนะคะ ต่อไปเซตของศูนย์นะคะเซตของศูนย์คือมีสมาชิก1ตัวคือ0กับเซตว่างเซตว่างไม่มีสมาชิกนะคะ เซตของศูนย์นี่มีสมาชิก1ตัว เซตว่างนี่คือมีสมาชิก0ตัวเพราะฉะนั้น เซตของศูนย์นะคะไม่เทียบเท่ากับเซตว่าง แบบนี้นะคะ นี่คือความหมายของ เซตที่เท่ากันกับเซตที่เทียบเท่ากันนะคะ ต่อไปเราอาจจะไปเจอในกรณีที่มันเป็นเซตอนันต์ นะคะเซตอนันต์การที่มันจะเทียบเท่ากันเนี่ยหมายความว่าเราสามารถจับคู่สมาชิกระหว่าง A กับ B หรือว่าระหว่างเซตกับเซตแบบ1ต่อ1ได้ แบบ1ต่อ1ได้นะคะอย่างเช่นอะไร สมมุติว่าครูให้เซต A เซต A เป็นเซตของจำนวนนับแล้วกัน1 2 3 4 5จุดจุดจุดไปจนถึง infinity ให้เซต B นะคะเป็นเซตของ จำนวนคี่ก็ได้1 3คี่บวกนะคะ5 7 9จุดจุดจุดไปจนถึง infinity คำว่าเซต2เซตสามารถจับคู่กันแบบ1ต่อ1นั่นก็คือนะคะนั่นก็คือ จับกันไปทีละคู่แบบ1ต่อ1แบบเนี้ยนะคะ จับไปได้ตลอดนะคะ นี่ตลอดไปเรื่อยๆมันก็ไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นเซตอะ ถ้าแบบเนี้ยเราเรียกว่า มันเทียบเท่ากันได้นะคะแต่มันไม่เท่ากันเพราะว่าสมาชิกแต่ละตัวมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราต้องสังเกตดีๆนะคะว่าเซต2เซตเนี่ยมันจะเท่ากันหรือว่ามันจะเทียบเท่ากัน การที่มันจะเท่ากันก็คือสมาชิกทุกตัวที่อยู่ในเซต ต้องเป็นสมาชิก ที่เหมือนกันนะคะที่เหมือนกันแล้วก็ เทียบเท่าก็คือไม่เหมือนกันสมาชิกแต่ละตัวไม่เหมือนกัน แต่ว่ามีจำนวนสมาชิกเท่ากัน นะคะ เพราะฉะนั้นจากการที่นักเรียนได้ เรียนเรื่องนี้แล้วนักเรียนสามารถที่จะทำกิจกรรมที่4ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ครูก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ